คำว่าท่านจะมีอยู่สองคำนะคะ คำที่หนึ่ง โอตาคุซามะ โอตาคุซามะ คำที่สอง โซจิระซามะ โซจิระซามะ แปลว่าท่าน คำต่อมา อนัตตะ อนัตตะ แปลว่าคุณ จะไม่ค่อยนิยมใช้สักเท่าไหร่ คนญี่ปุ่นจะเรียกชื่อแล้วตามด้วยคำต่อท้าย เช่น ซัง แต่คำนี้บางครั้งผู้หญิงญี่ปุ่นจะใช้เรียกสามีหรือคนรักของตนเอง คิมิ คิมิ แปลว่า เธอ นาย จะเจอคำนี้ในเพลงบ่อยๆ และส่วนใหญ่ผู้ชายจะใช้เรียกผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกัน
君の虜になってしまえきっと。
ไม่ควรใช้คุยกับเจ้านายหรือบุคคลที่มีตำแหน่งสูงกว่าในการทำงาน โอไม โอไม แปลว่า มึง แก เอ็ง ผู้ชายใช้ ผู้หญิงไม่